หมุนดิ
พี่อุ้มมีน้ำเล่นเป็นบ่
ฮะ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  หมุนดิ
หมุนแบบไหนล่ะนั่น
เอานะ หมุนเลย
<laughs>
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
เออ
แม่สร้างเมื่อยได้พอรุ่นเมื่อย
บวกแล้วบวก บวกสูง
แกงมุนนี่ปุ๋ยมาพอกันอีกแล้ว
ไป โอเค มาเลยมาไอ้โลนอนลงมานอนลง พี่
เอาทุกจ้าครับมาดิ
ถอย
จ้า
ถอย
จ้า
ถอย มาพี่มาพี่มานี่ มานี่ ไปจ่ายก่อน ขอบคุณค่ะไม่ต้องเฝ้าเรื่องกล้วยเรื่องไง
เก่งกิโลเดียวเก่งกิโลเดียว
มา ถอยถอยกันถอย ถอย ของกระลักจังไหนพี่กูกากกาก
อืม
มาเนี่ย มานี่
ยากน้ำยากน้ำอย่างเดียวนี่ล่ะ
ไอ้อะอะจุ๊บจุ๊บ
เอาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดคือแก้วเบิ่งหันหน้ามาเบิ่งเฮ็ดเป็นบ่ อันหมุนน่ะล่ะหมุนหมุนน่ะแหน่บ่แม่นหมุนห่วงเด้
หมุนริบบิ้นหมุนริบบิ้น
เจ้าก็พาเฮ็ดก่อนน่ะตัวเนาะหันมาทางพี่แน่ข่อยไปบ่ได้
เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดให้สร้าง
เห็นไหม
ลุงลุงเฮ็ดให้สร้าง
เจ้าพาเฮ็ดก่อนแม่เจ้าจับง่วงพาเฮ็ดก่อนแม่
ถอย
เจ้า จับง่วงพาเฮ็ดเบิ่ง
หมุนหมุนเป็นอยู่เลยหมุน
มาเลย
หมุน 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 หมุนหมุน
จ่ายก่อน
หมุน
โอ้ย
หมุน
หมุน
อย่างนี้เว้ย พี่ถอยถอย
เออโอ้หมุนดีหมุนดีเออปาดอุ้มคือหมุนดีแท้ริ้วๆเลย เออคือคือแล้วคือแล้ว เออ
หมุน
ถอย
เออเก่งแห้งเออเก่งแห้งเออเออเออ
ถอยได้ของกินเลยงับเลย
หมุน
ถอย
หมุนเอ็กเอ็กหมุนหมุนหมุน
ถอย
หมุนอ่ะหมุนแล้วหมุน
เออหมุนเก่งแต่ว่าอุ้มคือหมุนเก่งแท้
อะ
เอาพี่ปีพี่ปีก็สิหมุนเตะให้พี่ปีหมุนบ้างพี่ปีหมุนเป็นบ่เออจับเอา
เก็บไว้เก็บ
เออส่งไม้ให้พี่ปีเอาหมุน
เออหมุนหมุนหมุน
เออหมุนหมุนเออพี่ปีก็หมุนดีคือกันหมุนเร็วๆเลย
หมุนเลย โอ้ยยังติดตากัน ไป เอาเก็บหมุน
มีแต่คนเก่งๆเลยหมุนเก่งแห้งหมุนเร็วๆวะโลดนะเออ
เห็นบ่เนี่ย ไป
แจ้งมุนอุยปุย มุนสมซื่อพี่น้องเอ้ยแจกอีหยังดอก สร้างจังหนึงให้ได้ไปได้จังหนึง
เอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุน
ไหน
หมุนหมุนมาเลย
ไหนหมุนจังไหน
เออพี่ปีหมุนดีแต่ว่าเร็วๆวะโลด
หมุนติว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 เลยว่ะหมุนอัน เก้งเก้งน้องแก้มน้องแก้วอีกตัวนี้พุ่น
เออเออก็เทได้เบิ้งนี่ก็ได้ เออก็เทได้เบิ้งนั่นเห็นบ่ก็เทได้เบิ้งอะหมุน เออพี่พี่พี่แก้วไว้ให้แท็กซี่แท็กซี่ เออนี่ก็เฮ็ดแท็กซี่เออนี่เห็นบ่แก้วเฮ็ดให้เบิ้งล่ะนี่นี่พวกเจ้าเฮ็ดบ่เป็นมันบ่เออเฮ็ดจังซั่นน่ะเออ โอ้ยพวกเจ้าน่ะเฮ็ดบ่เป็นแก้วก็เฮ็ดให้เบิ้งแล้วอืมเออเป็นจังไดล่ะแก้วสอนแล้วเจ้าพวกเจ้าล่ะเป็นจังได เออ ว้ามาหมุนดีแท้ ต้องให้แก้วสอนรุ่นนี้ต้องให้แก้วสอน เอ้ยเนาะเดี๋ยวเขาก็สิมาญาติเอาอีกดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วก็สิมาญาติเอาอีกมาพี่เสียให้เบิ้งเสียให้เบิ้งแก้วว่า <laughs> ญาติไว้เราหมุนริ้วริ้วว่าโลดนี่นี่นี่เคยจังซี่เอ้ยญาติเอาญาติเอาเฮ็ดให้เบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งเบิ้งเท่านี้เออเอาเฮ็ดเออหมุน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  นี่นี่นี่เคยจังซี่เคยจังซี่เออนี่เออเคยจังซี่ อ้าย ขาดขาดขาด ขาดแล้วขาดแล้ว มีแต่คนบ่ฮู้เฮ็ดเลยจัดการให้แก้วบอก ไปจะได้ล่ะหมู่เจ้าฮู้เฮ็ดคือเขาบ่ อ่า เฮ็ดบ่เป็นเนาะ พี่ปีก็อุ้มบ่ฮู้เฮ็ดเดี๋ยวแก้วเฮ็ดให้เบิ่ง เป็นจังไดล่ะฮะเออ บ่เก่งเลย
เอาแก้วมาเบิ่งพี่มาเบิ่งตอนนี้แก้วเฮ็ดเป็นคือเอาบ่บัดนี้เอา จับเล่นเองเลยบัดนี้เอา
เอาหมุนหมุนเท่านี้เอาเออเฮ็ดให้ปีเบิ่งเบิ่งเฮ็ดให้พี่
แล้วอะ
พี่ของกิน
ทำกับพี่น่ะ ไปกันเลยกับพี่อะ อย่าไปแย่งพี่
ตั้นห้อนอาบน้ำมาแล้ว
เอาเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาหมุนเอาหมุนละหมุน
เออหมุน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 เออหมุนหมุนหมุน บ่มีแนวกิน
โอ้ยเจ๋งเหรอ
คนใดก็บ่ฮู้เฮ็ดคนใดก็บ่ฮู้เฮ็ดมาแก้วเฮ็ดเอง แม่นบ่
นางดีใช้รอบเดียว
หมู่เจ้านี่คือจังอันนี้แท้ฮะ สู้แก้วก็บ่ได้เห็นบ่เจ้าของเขาเฮ็ดให้เบิ่งเขาจังซี่จังซี่
นางดีมีรอบเดียวแก้วว่ะ ฮะฮะ
เป็นจังไดล่ะอีหล่าเจอแก้วสอนแล้วเป็นจังไดฮะ เจ้าสำบายดีบ่เท่านี่เจอแก้ว
เป็นมันองครักษ์ข่อยอ้วนทหารข่อยเนาะอันสาวปีนี่เลาะหาแต่หม่องกิน
<laughs> อย่างละ เป็นเลขแปดเลขเงี้ย แก้วว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งเจ้าบ่ฮู้จัก เออ เฮ็ดอีหยังแกงสั้นพี่อุ้มเดี๋ยวแก้วสิเฮ็ดให้เบิ่ง พ่ออูดก็ฟ้าวโพด แก้วว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่
มันเป็นน้ำมันเยอะแต่ต่างบ่เคยหมุนมันย้อนกลับคือ มันเคยอัดห่วงห่วงเบาอยู่มันก่อนไปบ่เป็น เพราะน้ำมัน
เจอแก้วเจอแก้วสิหัดให้เบิ่งแม่นบ่อุ้มบ่บอกพ่ออูดเลย โอ้ยพอรุ่นว่าผู้ใดมีงานจ้างก็ติดต่อมาแกงมุนลุยปุย มีแต่คนอยากโชว์ อ่าเห็นพี่อุ้มเห็นพี่อุ้มเล่นห่วงได้แล้วญาติเอาน้ำพ่ออูด อยากลองเบกเล่นเบิ้งเล่นแบบอุ้ม
โอ้ยอ่าองครักษ์ผู้ขาขันย่างวนกันอยู่ วนซ้ายวนขวาอยู่ ไม่อยากมาอยู่ใกล้ปีใหม่มา มันแรงนอนต่อกันอยู่ ว่าอยู่บ้านก็บ่อยู่ จอบมาจนได้
เออ
เออเตียวเจ๊เตะ
เตะตา ถือขาหลังถือขาหลังแก้วเป็นจังไหนล่ะหมู่เจ้าเนี่ย มาอดหัวอยู่
มันได้ก้อยยกขึ้นสิตั้งแต่มัน เอ็งเอ็งเลยเหลียวเห็น
ถ้าแม่นว่าถึงแห้งนี่ห้องแล้วบ่บ่เก็บดอก
กาแฟมันก็อยู่อันปีใหม่
เออเป็นจังไหนล่ะ
อันนี้หูลบไปเวียนน้ำโมดิอยู่กันน้ำโมดิ
ขาหลังกาแฟถือขาหลังหงายทวน อ้าญาติเจ้าไปเล่นเองแล้ว
เขาติหมุนขา
แก้วว่าเทียนให้เบิ้งพ่ออุด แก้วเทียนให้เบิ้งเฮ็ดจังซี่นะเฮ็ดจังซี่นะ ถือไว้เฮ็ดหยังแก้วเจ็ดให้เบิ่งเนาะ เป็นเลขแปดละ
คุณแม่โก้จออะไรได้บัดนี้
ถือก็มาถือยั่วเขาเด้ มา ถือก็ถือยั่วโพด เอาแล้ว มาเป็นอีหยังแกสิมานอนเฮียนเขาอยู่นี่ เอ้ยเนาะ
ดูกันอยู่บ่
เป็นจังไดล่ะจังพากันมานอนอยู่นี่ฮะ
เพื่อนพี่ เอ้ยตั้งกินตั้งเห็นตั้งมวนเนาะลงไป
ไปแล้วแม่ต้อยไปแล้ววะ
ข้างอยู่ข้างอยู่
เฮ้ยนั่นพี่นกมาแล้วพุ่น
อ้าว เบามาแล้วเด้อบาด
หามึงไปบ่ได้แล้วข่อยทั้งหมาทั้งสร้างเอามุนอุ้ยปุ้ยข่อยสิไปป้องใด ออกไปป้องใด เอา
เบามาแล้ว
ไป ก็ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ